ปัญหาจะเกิดนะครับ เมื่อเริ่มต้นเลี้ยงหนูใหม่ บัดทีนี้ท้องแรกนี่เฮาเบิ่งง่ายๆแบบนี้ครับ ทุกตัวจะเป็นคือกัน แต่ว่าปัญหาจะเกิดตอนที่มันท้องสองท้องสามพี่น้อง เฮาจะเบิ่งบ่เป็น เพราะเพื่อนๆครับ มื้อนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนะครับ วิธีการเบิ่งหนูตั้งท้องนะครับ เพราะว่าความรู้เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนเลี้ยงหนูนะครับ การเริ่มต้นเลี้ยงหนูนี่ต้องรู้สิ่งนี้นะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วที่พากันได้หนูไปแล้วนี่สิเบิ่งบ่เป็นนะครับ ว่าหนูท้องหรือบ่ท้องนะครับเนาะ อันนี้เป็นหนูท้องแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งก่อนว่าหนูท้องแรกนี่เป็นจั่งใดนะครับ เฮาแยกชุดออกไว้แบบนี้นะครับเนาะ ตอนแรกคือเฮาเข้าชุดไว้หลายๆตัวก่อนก็ได้ สองคู่สามคู่นะครับ คือผมแนะนำ แล้วก็พอท้องแล้วก็แยกมาไว้เป็นคู่แบบนี้นะครับพี่น้อง อันนี้เขาท้องแล้ว ผมก็จะจับขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้องบาดนี้ ท้องแรกเบิ่งจั่งใด <coughs> ท้องแรกนี่ท้องก็จะกลมๆพี่น้องนี่ ถ้าลางตัวก็บ่กลมปานใด คันท้องน้อย คันลูกน้อยนะครับเนาะ แต่ว่าสิ่งสำคัญแรกๆเลย ถ้าเห็นนมขาวๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่เนาะ <laughs> ถ้าเห็นนมขาวๆนี่ เป็นเม็ดข้าวสารหักครึ่งนี่ แสดงว่าเขาท้องแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ ท้องแน่นอนเลย 100% เลย ถ้าเห็นนมขาวๆนะครับเนาะ ให้สังเกตจั่งซี้ แล้วก็พฤติกรรมอย่างอื่นนะครับ พฤติกรรมอย่างอื่นก็คือ ให้สังเกตว่าหนูนี่มันจะขนเงาๆนะครับ ถ้าส่องไฟลงไปในบ่อนะครับ ขนเขาจะเริ่มเงานะครับ แล้วก็เขาจะเริ่มแยกตัวออกจากตัวผู้นะครับ แล้วก็กินอาหารน้อยลงนะครับ นี่คือหนูท้องแรกนะครับเนาะ แต่ว่าปัญหาพี่น้องบาดที่นี่ <coughs> ปัญหาจะเกิดนะครับ เมื่อเริ่มต้นเลี้ยงหนูใหม่ บัดที่นี่ท้องแรกนี่เฮาเบิ่งง่ายๆแบบนี้ครับ ทุกตัวจะเป็นคือกัน แต่ว่าปัญหาจะเกิดตอนที่มันท้องสองท้องสามพี่น้อง เฮาจะเบิ่งบ่เป็น เพราะว่านมที่ว่าขาวๆมันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มันจะต่างกันตรงที่แค่ว่าไอ้ที่เหมือนเดิมก็คือนมขาวๆ แล้วก็อาหารการกินเนี่ยเขาจะกินน้อยลงเหมือนเดิมนะครับเนาะ แล้วก็ขนก็จะเงาเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าขนเงาส่องไฟลงไปจั่งซี้นี่ เงาอีกแบบหนึ่งก็คือเงาอ้วนนะพี่น้องเด้อ แต่ว่า <coughs> ให้เฮาสังเกตหลายๆอย่างประกอบกันครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งครับผมว่ามันสิคือกันกับตัวบางหันบ่ เอาพี่น้องมาเบิ่งบาดนี้ นี่ คือกันบ่พี่น้อง นมขาวๆนี่มีคือเก่าเด้อครับเด้อ ความอ้วนนี่มีคือเก่าครับ ท้องเป่งๆนี่มีคือเก่าครับ นมขาวเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับผม นี่คือกันเลยนะครับเนี่ย อันนี้คือหนูท้องสองนะครับ นี่เพื่อนๆ นี่ครับ ให้สังเกตพฤติกรรมหลายๆอย่างนะครับ ประกอบกันนะครับ สำหรับการเบิ่งหนูท้องนะครับเนาะ นี่ อันนี้ท้องสองนี่ท้องแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ให้เบิ่งประกอบกันหลายๆอย่างนะครับ <coughs> ให้เบิ่งว่าขนเงา กินอาหารน้อยลง แยกตัวออกจากตัวผู้ ยิ่งถ้าจะท้องนี่เขาจะกวาดเศษหญ้า เศษอะไร เศษขี้แกลบเนี่ย มากองๆเอาไว้ แล้วก็อยู่ที่เขาเลย แล้วเขาจะไล่ตัวผู้ออกจากเขานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้สังเกตที่ประวัติเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีประวัติคลอดมาแล้วนี่ หนูเขาจะเริ่มผสมพันธุ์ตั้งแต่อายุ 3 ถึง 4 เดือนขึ้นไปนะครับ 4 ถึง 5 เดือนนี่สิเริ่มคลอดเด้อพี่น้องเด้อ สิเริ่มให้ลูก แล้วก็ถ้า 5-6 เดือนแล้วนี่ ถ้าจั่งใดคันบ่เสียดายอีหลีก็ ถ้าเขายังบ่ท้องบ่หยังก็คือคัดออกเลยพี่น้อง หรือว่าถ้าเสียดายคือจับสลับคู่เบิ่งนะครับ ห่าเทื่อเขาผสมพันธุ์ใหม่นะครับเนาะ ก็ประวัติควรสิห่างกันอยู่ประมาณที่ผมเขียนไว้นี่ครับ ก็ประมาณ หลังจากวันคลอดนี่ จั่งตัวนี้นี่ คลอดเดือน 10 พี่น้องนี่ 10 ตัวนะครับ เดือน 11 ผมแยกนี่ ตอนนี้เดือนวันที่ 8 นะครับ ผมแยกวันที่ 8 เดือน 11 มื้อนี้วันที่ 18 จั่งซี้พี่น้อง เฮากะมาจับเบิ่ง มันก็เริ่มตั้งท้องอีกจั่งซี้ครับ โดยเฉลี่ยก็คือความห่างก็คือประมาณ 2 ถึง 3 เดือน จะบ่เกินนี้นะครับเนาะ หนูก็จะเริ่มคลอดลูกใหม่ แต่ว่ามีบางตัวแบบเดือนชนเดือนคลอดลูกก็มีนะครับพี่น้อง หนูที่มันสมบูรณ์อีหลีครับผม ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือ ถ้าหลังจากเรารอแล้วเนี่ย ถ้าโดนแล้วนี่ 3 เดือนยังบ่เห็นมีผลงานอีหยังอยู่นี่ คือควรคัดออกเด้อพี่น้องเด้อ ควรคัดออก บ่ฉะนั้นแล้วนี่มันจะเลี้ยงเปลืองอาหารเฮาซื่อๆครับ มื้อนี้ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครนะครับ กะพาพี่น้องมานะครับ แบ่งปันความรู้นะครับ แชร์ความรู้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนะครับ การเช็คเบิ่งหนูตั้งท้องหรือบ่ท้อง เพราะว่ามันจะเป็นปัญหาสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นเลี้ยงหนูนะครับ มื้อนี้มีสาระดีๆนะครับ มาแบ่งปันนะครับ กะคันชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ ให้ฟาร์มหนูพุกยักษ์สกลนครด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ